สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า นายจอยมาหอดบ้านแล้วหอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยสวนครัวข่อย มีแต่แต่ผักหอมขึ้นบันบักทั่วข่อยก็เป็นหน่วยแล้วว่ามีผู้ปาดออกค่ะ แอดติ๊กติ๊ก มาปะ มุกติ๊กติ๊กนักมากเกิน
Ich mache richtig nach.
อืม คักบ่ เปียกแตงบักหยังข่อยเป็นหน่วยเบิดบักทั่วข่อยก็เป็นหน่วยเหรอเห็นบ่พุ่น พุ่นเอาไปโปเน่นพุ่นป้าป้าโปเน่นอุ่นแน่
Hab ich doch schon Bohnen.
โปเน่นอุ่นชิลีนัสพิน นัสมาเกิน
Guck doch, wo man die nachgemacht hat.
อืม
Hey, ich tue da noch kein Wasser, die die Finger
อืม ไงพ่อใหญ่เป็น หดให้เดี๋ยวเดี๋ยวจอยสิได้เสียออกแล้วพี่น้องบักพริกข่อยเว้นหอดต้น <laughs> มีเรื่องแต่ผักหอมพี่น้องเลย ผักแตงกัวข่อยเป็นหน่วยเต็มอยู่ ผักอีตูข่อยก็งาม มาหอดเด็ดแต่เช้าเลยพี่น้องจ้ะ จัดการแต่เช้าเลยข่อย เพิ่นหดให้อยู่แต่ว่าเพิ่นอัน เพิ่นบ่อันฉีด
Ich muss den Zaun.
อืมบักมะละข่อยยังแต่หน่วยใหญ่ๆโอ้ยคนบัง แตงบักพริกข่อย ดกเต็มอยู่พี่น้อง หญ้ากระดก หญ้ากระดกพี่น้องเอ้ยหญ้ากระดก ดึกแต่เช้าเลยเสียหญ้าพี่น้อง บักทั่วกระดกพี่น้องเอ้ย อุ้ยมาเก็บกิน มาหอดเมื่อคืนนี่ ช่วยลงเสียหญ้าเลย เสียหญ้าอย่างเดียวเลยข่อย มีแต่ผักหอมพี่น้องเอ้ยถ่วมหัวข่อยอยู่ หน่วยบักแตงข่อยก็หน่วยบักไง เคลียร์ไปก่อน เดี๋ยวเปิดทางกันพี่น้อง สั่นบ่เห็นหงทาง หกไหล แกคักตัวบัด แกคักคือแม่เดี๋ยวบัด นี้ไปเที่ยวไทยกลับมา สวนหกอึ่งเด้อ โอ้ย โอดบักแตงพี่น้องเลย หลายกักหลายกัก แตงกวา จะกำเจียตะวันพี่น้องเอ้ย ยายจอย ท่วมหัวโลดเลย ผักคุ้ม แต่มันคักด้วย ว่าอยู่เดือนเดียวพี่น้องเอ้ยกลับมา งานใหญ่เลยข่อย เสียหยา มันจะคักมันจะคัก มีตั้งแต่ฟักผมพี่น้องเลย เปล่าปีข่อย เสียผู้เจ้ามือ ข่อยเฮ็ดแตะเสาข่อยยานมันแดด คักขนาด เฮามึงพี่น้อง ปอมปอผมไป ข่อยใหญ่มากหอดฉีดน้ำใส่ตะเสาเลย แห้งคัก บักแตงข่อยก็ย่อยยามยามอยู่พี่น้องเด้แตงกวาข่อย แต่จะกิน เป็นไรสนะบัดนี้แก่พี่น้อง จะได้เอาแนวมันน่ะ ตัวกระดกหลาดปากอยู่ ยายจอยงานเขาพี่น้องเลย มาหอดบ้าน งานเข้างานเข้า หลายครับ หลายคักหลายแน่ <laughs> มึงป้าบอกพี่ข่อยมีแต่ผักหม บักตัวข่อยย่อยย้ำอย่างนี้พี่น้องมันอวบเพิ่นแล้วเห็นบ่ บ่มีผู้เก็บกิน ตัวดกคัก มื้อนี้ยายจอยสิจัดการ บำรุงต้นเพิ่นก่อนพี่น้อง มาหอดแล้วบำรุงต้นให้เพิ่นได้ดอกได้ผลกัน เอ้ยดอกบักคัก นี่เขามีผู้กินพี่น้องบวบเบิด ยายจอยใส่ปุ๋ยใส่ ฉีดผงชูรสให้เพิ่นบำรุงดอกเพิ่น เออ เนี่ยเกิดก้อนเลยพี่น้องแต่เก้าเดือนสิงหายังออกดิ อันนี้กรกฎาออกฟักแล้วทั่วข่อย เมืองเปีย <laughs> ป้าบอกพี่ข่อยมึงเจ้ามึงเราโลด มีแต่ปักหมพี่น้องเอ้ยอย่าว่าข่อยสิเฮ็ดจังใดปะ งานหนักงานเข่าข่อยแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเอาเสียออกจากป้าพี่ก็เข้ากันพี่น้อง ว่ากันเหมือนว่า บักตัวข่อย อยากออกดอก แต่ว่ามันบ่มี ปุ๋ยบำรุงพี่น้อง โอ้ยบักพริกข่อย ดกคัก พี่น้องเอ้ยมันต้นผักหอมข่อย
Nee, das heißt da hinten alles raus.
มาเอาเลยแบกเลยเห็นไหม มึงพี่น้อง เอ้ย
Ja, wir müssen auch an die Eckbirne. Eckbirnchen nämlich auch noch rein.
ต้นผักหอมใหญ่ บักพริกกระดกลาดฟาดพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปละเงิดกันละเงิด เมืองบัด ยายจอยสิ พามาถอนผักหอมแล้วพี่น้องเด้อ มึงว่าพี่ข่อยดกลาดฟาดนี่ ลกใส่กันมันก็ไง ก็ไงมันลกใส่ นี่ต้นผักหอม ต้นนี้ไง มันจะจับเบือตัว เมียบ้านยามเห็ดสวนผู้ใดว่าว่า มึงแน่แกง มึงต้นผักหอมนะพี่น้อง เอ้ย นึกคักมันเนี่ย กล้องข่อยกับพ่อกล้องข่อย มึงผักหอมพี่น้อง มึงบอกตัวข่อยหย่อยย้ำยางอยู่พี่น้องเลย ย่อยย้ำยางอยู่บอกตัวเนี่ยเห็นบ่ เดี๋ยวเคลียร์ขึ้นซะก่อนดินี่ อืม ดกกักดกแหน่บ่มีผู้กินพี่น้องยายจอยบ่อยู่มีผู้กินบักตัว กลับมาบักตัวย้อยยำย่างเลย นี่ แต่บักตัวได้พี่น้อง แก่เบิดแล้ว อย่าโอ้ย มันจะขัดตัว ข้าวตัวขึ้นก่อนพี่น้องเลย ตัวดกดกนะ หนาเราไม่พวงปล่อยถิ่มพี่น้องเลย บอกตัวม่วงข่อยว่าท่านเป็นบอกตัวม่วงมันเป็นซาก็เนาะ อืม แมวจ้ะ
Ja, ohne Frühstück. Und gestern Abend erst aus Thailand.
เอาเอา มาเด้อพี่น้อง รับสมัครพนักงาน เสียหญ้า เสียหญ้าบักทั่วเสียหญ้าบักแตงลกต้นผักหอม นี่ตั้งแต่ผักหอมพี่น้องเลย อุ้ย มันต้นผักหอมข่อยนะ นี่แต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องเลย ลกกับว่าขึ้นพี่น้องต้นใหญ่แห้ง อุ้ยนั่นไง ต้นผักหอมไหมพี่น้องจ๋า นั่นไง กองเก่งเพ่งเต็มสวนกล้วย เจ้ามึงเอาลวดมา พริกข่อยกำลังสิเป็นดอก แล้วอันกับหน่วยขาวอากลากอยู่ กระจัดผักหอมออกก่อนพี่น้องเลย บักทั่วข่อยก็ โดก บ่อยากเว้าหาความดกของมัน ปล่อยกันพ่อใหญ่ตาเสาเลย เดี๋ยวหญ้าออกก่อน บำรุงเพิ่นบัด บำรุงต้นเพิ่น เอาปุ๋ยเอาหยังใส่ นี่ เมียบ้านเพิ่นเป็นตาเมียเด้อพี่น้องหนาเฮ็ดสวนนี่ สวนกล้วยข่อย ขี่ไร่บักไง พ่อใหญ่ก็ทั้งกินหอดกาแฟ ดึกแต่ตีห้าเลย <laughs> ว่ากันมาเสียหญ้าออก อืม เจ้าขึ้นมัน โอ้ยมันหักมันปอไหล ผักหอมก็ได้ โอ้ย สับหักกับปีก่อยซ้ำซะ เงา ใหญ่แห้งไหลผักหอมมันก็ลุกบ่ขึ้น ขาด บานนี้กันน้ำจักหน่อยกันฝนตกวันนี้พี่น้องเอ้ย ต้นน้อยเพิ่นน่ะเพิ่นดอก เพิ่นออกหน่วยแล้วเนาะเพิ่นออกดอกแล้ว ผักหอมไหม นี่มีแต่แต่เม็ดมันดิ้นพี่น้อง เหมือนเม็ดเพิ่นโล้นมัน เพิ่นสนุกเกิดระบาดเนี่ย แต่ว่าเขาเป็นหยังดอกข่อยอยู่อยู่ อันนี้ข่อยบ่ได้อยู่มันเลย ขึ้นบักสุดยอดเลย ขาดกระพองกัน บักพริกข่อยกำลังสิดก ขนาดว่ามีผู้เมืองที่นี่พี่น้อง เจ้าขึ้นเมืองรถ ถ้าข่อยอยู่นี่ดูแลนี่สิดกคักเลยล่ะ ปีกเหนื่อยย้ำยางอะไรพวก เฮ็ดซอยกันข้าวเดียวก็แล้ว เฮ็ดแล้วแล้วกินกาแฟเด้อเถาเอ้ย <laughs> คาเฟ่
Das ist.
แต่ที่จะสมคาเฟ่ตริงเคน ไอ้เราลุกตัวนี้ไงให้พี่น้องยายจอยแห้ง ถอนบ่ถึง อันนี้น้อยยายจอยเฮ็ดเอาดอก ยายจอยอีสานฝรั่ง แฟมมีลี่ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าเลย
มาให้กำลังใจสวัสดีค่ะ
ช่วยกันตัวแนวเนี่ย